สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับ ครูขอแนะนำ รายวิชาอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมนะครับรหัสวิชา สามหนึ่งศูนย์ห้า สองศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ เราจะมาเรียนรู้บทที่หนึ่งเรื่อง Transducer นะครับ ตอนนี้ ครูก็ได้นะแนบไฟล์ PowerPoint นะครับเข้าไปใน Google Classroom เรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนนักศึกษาเข้าไปดูนะครับแล้วก็เปิดตามครู นะครับ สาระสำคัญนะครับเรื่องของ transducer นะครับ จริงๆแล้ว transducer นะครับมันมีหลายความหมายนะครับหลายความ เข้าใจนะครับในทางอิเล็กทรอนิกส์ transducer คือ ตัวแปลง นะครับ ทำหน้าที่ในการแปลงสัญญาณนะครับในรูปของ ของสสารทางด้าน physical นะครับหรือทางด้านเคมี นะครับในหลายๆรูปแบบ นะครับพูดง่ายๆคือเราต้องการจะเปลี่ยนแปลง ปริมาณนะครับ ทางด้านฟิสิกส์หลายๆแบบมาให้เป็นพลังงานทางไฟฟ้าเพื่อเอาไปใช้ในงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับโดยเฉพาะในงานอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมนะครับจะเป็นจะต้องใช้อุปกรณ์เหล่านี้ในการทำงาน นะครับซึ่ง ซึ่งนะครับ อุปกรณ์พลังงานที่แปลงก็จะมีหลายรูปแบบนะครับเช่นแสงนะครับแสงสว่างแสง ในห้องแสงจากข้างนอกเช่นแสงดวงอาทิตย์นะครับ เพื่อให้สามารถแยกว่าตอนนี้นะครับจะมี เป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน นะครับเพื่อเราเอาปริมาณที่แปลงนี้ ไปตรวจสอบไปควบคุมอุปกรณ์ให้มันทำงานตามปริมาณแสงที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับเช่นตอนกลางคืน เราอยากให้ไฟมันติดนะครับ ตามถนนหนทางเราก็จะเห็นนะครับเราก็จะใช้วิธีการ นี้นะครับโดยใช้เซ็นเซอร์อุปกรณ์ประเภทนี้ในการทำงานนะครับ กลางคืนไฟมันมืดได้มีแสงสว่างเราก็ต้องการให้ไฟมัน หลอดไฟมันทำงาน เช้ามาก็ให้มันปิดเองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เรื่องของเสียงนะครับเสียงส่วนใหญ่เสียงนั้นจะใช้งานในย่านของอัลตราโซนิก นะครับอัลตราโซนิกในการตรวจตรวจเช็ค นะครับส่วนใหญ่อัลตราโซนิกก็จะเป็นเช็ควัตถุนะครับเช็คว่าตอนนี้มีวัตถุอยู่ไหมนะครับใช้การสะท้อนคลื่นนะครับพลังงาน นะครับส่งคลื่นความถี่เสียงย่านอัลตราโซนิกไปหาวัตถุถ้ามีวัตถุในระยะที่กำหนดมันจะมีการสะท้อน นะครับกลับมาหาเราเราก็สามารถเช็คได้ว่ามีวัตถุไม่มีวัตถุอันนี้ครับก็จะเป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับหรือเรื่องของสนามแม่เหล็กนะครับสนามแม่เหล็ก ทรานสดิวเซอร์ที่อาศัยสนามแม่เหล็กนะครับก็จะมี ที่นิยมใช้ก็จะเป็นเรื่องของการตรวจ ตรวจเช็ค วัตถุนะครับตรวจเช็ควัตถุว่ามีวัตถุไหมโดยโดยตรงกันข้ามกับ เสียงนะครับจะเป็นอาศัยพลังงานแม่เหล็กแทนนะครับว่าตอนนี้มีวัตถุ มาไหมเช่นพวกโลหะพวกอะไรเงี้ยนะครับมันจะมีการเหนี่ยวนำ แม่เหล็กนะครับทำให้มีการ ทำให้เซ็นเซอร์ตรวจจับได้ว่ามีวัตถุประเภทชนิดที่ทำงานกับสนามแม่เหล็กอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะพวกความร้อนความเย็นความชื้นหลายอย่างนะครับ ตรงนี้เราก็จะถูกนำเอาไป ใช้งานจะเห็นว่ามันมีเยอะสนามแม่เหล็กก็มีความร้อนความเย็นความชื้น นะครับแรงดันกดอากาศนะครับเพราะฉะนั้นคือปริมาตร ทางด้าน physical ที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันหลายๆอย่างนะครับเราจะได้เห็น นะครับซึ่งอุปกรณ์พวกนี้ ก็จะเป็นเป็นอุปกรณ์ ในการแปลงตัวนี้เพื่อให้มันเป็นสัญญาณทางไฟฟ้าเพื่อเอาไปใช้งาน นะครับ ทีนี้มาดูสาระสำคัญนะครับ transducer นะครับมันก็มีหลาย แบบหลายอย่างนะครับหลายอย่างเหมือนกันแต่อย่างแรกที่เราจะจะได้พบเจอและคุ้นเคยกันมากที่สุดก็คือเรื่องของประเภท เปลี่ยนแปลงตามความต้านทาน นะครับเปลี่ยนแปลงตามตำแหน่ง นะครับชนิดของความต้านทานนะครับ transducer ชนิดนี้นะครับพูดง่ายๆก็คือตัว potentiometer หรือ volume นะครับจะไปใช้งานซึ่งปกติก็จะไว้ใช้เช็ค เช็คหนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลง รอบการหมุนการเปลี่ยนแปลงระยะทางนะครับพวกนี้ก็จะใช้ ตัวนี้ในการทำงานนะครับโดยการ โดยการถ้ามี การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตัว potentiometer มันจะได้รับข้อมูลนะครับทำให้ ตัว potentiometer นั้นเปลี่ยนแปลงค่าความต้านทาน นะครับก็จะได้เป็นปริมาตรทางไฟฟ้ามาให้เราได้ใช้งาน นะครับ ทรานซิสเตอร์หมายถึงอะไรนะทีนี้มาดู ทรานซิสเตอร์นะครับ หรือจะอาจเรียกได้ว่าอีกตัวหนึ่งว่าตัวแปลงนะครับเป็นชื่อเรียกของอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการเปลี่ยนรูปพลังงานรูปหนึ่งไปเป็นพลังงานอีกรูปหนึ่งนะครับ พลังงานที่นำไปแปลงมีหลากหลายนะครับอย่างที่บอกอไปที่เบื้องต้นนะครับมันจะมีเรื่องของแสงเสียงสนามแม่เหล็กนะครับความร้อนความเย็นความชื้นอะไรพวกนี้นะครับทาง physical นะครับทาง เคมีนะครับนะ chemical นะครับทางกลตรงนี้ทางแสง นะครับปริมาตรทางฟิสิกส์ต่างๆเหล่านี้นะครับเราสามารถจะทำยังไงก็ได้ให้มันเปลี่ยนเป็นรูปของสัญญาณไฟฟ้าให้ได้แล้วก็เอาไปใช้ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์เพื่อใช้ไว้ในการตรวจสอบและควบคุมต่อไป นะครับ หน้าที่ของทรานสดิวเซอร์มาดูครับปกติทรานสดิวเซอร์หนึ่งอุปกรณ์มันก็จะมี พื้นฐานในการทำงานนะครับ block diagram คร่าวๆนะครับประกอบไปด้วย นะครับ รูปแบบ นะครับก็จะมีเรื่องของพลังงานนะครับพลังงานปริมาณพลังงานเข้ามา ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ ทรานสดิวเซอร์ที่ทำหน้าที่ในการแปลงสัญญาณ จากปริมาณฟิสิกส์ต่างๆที่ได้กล่าวมาแล้วให้เป็นพลังงานทางไฟฟ้า นะครับนี่ก็คือเรื่องเรื่องคร่าวๆในการนำไปใช้งาน การเลือกใช้ทรานสดิวเซอร์นำมาใช้งานนะครับมันก็จะมีหลายอย่างนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติทางฟิสิกส์นะครับว่าเราจะใช้อะไรเช่นแสงเราจะใช้อุปกรณ์ชนิดไหนความร้อน นะครับใช้อุปกรณ์ชนิดไหน ความเย็นนะครับ การเปลี่ยนแปลงทาง ทางเคมีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็จะสามารถที่จะเลือกให้มันถูกต้องตาม ชนิดของแหล่งข้อมูลแหล่งพลังงานที่เรา นำมาใช้งานนะครับ ก็เลือกทรานสดิวเซอร์มาใช้งานทีนี้มาดูครับปัจจัยพื้นฐานประกอบไปด้วยหนึ่งย่านการทำงานนะครับทรานสดิวเซอร์จะต้อง มีย่านการทำงานที่ กำหนดไว้ได้อย่างดีโดยเฉพาะในงานอุตสาหกรรมนะครับความผิดพลาดของอุปกรณ์พวกนี้จะต้องน้อยมากๆจนถึงไม่มีเลย นะงั้นเราจะต้องทำทำตรงนี้ นะครับเลือกย่านการทำงานให้มันถูกต้องนะครับ ความไวนะครับ sensitivity นะครับเซนทรานสดิวเซอร์จะเป็นตัวต้องมีความไวนะครับเพียงพอต่อการจ่ายพลังงานออกมาก็คือในงานบางงานนี่นะครับการเคลื่อนที่ค่อนข้างจะไวเร็วนะครับเฉียบพลัน นะครับ เช่นอุปกรณ์ประเภท ซี เอ็น ซี นะครับอุปกรณ์ประเภทในโรงงานอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ นะครับการประกอบวงจรประกอบชิ้นงานพวกนี้ มันจะมีแขนกลมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เยอะแยะมากมายนะครับประกอบกันความเร็วในการตอบสนองจะต้องเร็วเพียงพอต่อการทำงาน นะครับ ความถี่นะครับตอบสนองความถี่ นะครับตรงนี้ก็คือ frequency response นะครับแล้วก็ resonance frequency นะครับทรานซิสเตอร์จะต้องทำงานได้ราบเรียบตลอดในย่านความถี่ที่เราต้องการนะครับเช่นเราต้องการที่ย่านความถี่ต่ำๆ ก็ต้องทำงานได้ดีความถี่สูงๆก็ต้องทำงานได้ดีตามความถี่ที่เรากำหนดนะครับ ถ้าทำงานไม่ได้ตามเกณฑ์นะครับมันก็จะมีปัญหาเรื่องของการรับข้อมูลเข้ามาและการแปลงสัญญาณก็จะผิดพลาดตามไปด้วย นะครับ สี่ก็คือเหมาะนะครับเหมาะสมกับการใช้งานในบริเวณนั้นๆนะครับสภาพแวดล้อมอุณหภูมิต้องมีความเหมาะสมนะครับ มีแรง กดอากาศที่ถูกต้องอะไรพวกนี้นะครับ ความไวต่ำสุดนะครับทรานซิสเตอร์จะต้องมีความไวต่ำสุด ที่กระตุ้นการทำงานนะครับ ต้องเลือกให้ถูกชนิดเลือกอุปกรณ์นะครับมีความเที่ยงตรงนะครับทรานซิสเตอร์จะต้องมีความเที่ยงตรง โดยเฉพาะงานอุตสาหกรรมนี้เที่ยงตรงมากๆนะครับเพราะว่าความผิดพลาดแม้แต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำให้ ระบบโดยรวมมันรวนมันพังไปได้ทันทีนะครับถ้าอุปกรณ์ที่เราใช้งานเลือกมาใช้งานเนี่ย มันขาดความเที่ยงตรงตรงนี้ไปงั้นต้องเลือกดูให้ให้ดีๆนะครับ เพราะเหตุผลหลักในงานอุตสาหกรรมทำไมถึงแพงก็คือตรงหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับเรื่องของความเที่ยงตรงนะครับ ก็เจ็ดครับการใช้งานและความแข็งแรงนะครับ สำคัญนะครับก็ใช้งานในอุตสาหกรรมครับเปิดใช้งานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับงั้นความแข็งแรงความทนทานของวัสดุอุปกรณ์จะต้องจะต้องทำงานได้ดีตลอดเวลา นะครับ ทางด้านไฟฟ้านะครับก็มีสิ่งที่ต้องคำนึงก็คือเรื่องของ ส่วนใหญ่แล้วทางไฟฟ้าจะนึกถึงเรื่องของสัญญาณรบกวนนะครับ นะครับอัตราส่วนสัญญาณรบกวนถ้ามันทำงานได้ดีในที่ที่มีสัญญาณรบกวนมากๆนะครับเขาเรียกว่าสัญญาณ signal to noise ratio นะครับซึ่ง ซึ่งตรงนี้นะครับยิ่งมากยิ่งดีหมายถึงว่ามันทำงานได้ดีในพื้นที่ที่มีสัญญาณรบกวน นั่นก็ทำให้งานของเราสามารถ ปฏิบัติต่อไปได้นะครับต้องเลือกคุณสมบัติตรงนี้ นะครับ transducer นะครับ ที่ใช้ไปก็แบ่งดังนี้นะครับนะก็มีชนิดไฟฟ้าแรงโดดหม้อแปลงเหนี่ยวนำอะไรหลายอย่างเดี๋ยวจะได้เรียนรู้ในกันบทต่อไปนะครับ เดี๋ยวในเบื้องต้นนะครับครูจะนำเสนอพวกเราเพียงเท่านี้ก่อนในเนื้อหาต่อต่อไปครูจะมากล่าวพูดถึงในเรื่องหาลึกๆอีกต่อไปนะครับเดี๋ยวเจอกันใน บทต่อไปครับสวัสดีครับ